อ่าสวัสดีครับ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะครับ เอ่อ วันนี้ช่วงนี้ผมก็ว่างครับ หยุดปีใหม่แล้วนะครับ เพื่อนๆคงอยากรู้นะครับว่าในกล่องเนี้ย มันมีอะไรอยู่ข้างในนะฮะ กล่องตัวนี้มันคล้ายๆเหมือนกล่องตกปลา ยี่ห้อแชมเบอร์นะฮะ อ่างั้นเดี๋ยวผม เปิดให้เพื่อนๆดูกันเลยนะฮะ อ่าโอเค มันคือ รถ แข่งทามิย่านั่นเองนะฮะ เป็นของเล่น เอ่อ ผมน่าจะอยู่ประมาณ มัธยมต้นน่ะ ประมาณมหนึ่งมสองเนี่ยประมาณเนี้ยครับ ที่ตอนนั้นก็เริ่มเล่นละ คือหลังจากที่แบบเอ่อสะสมพวกการ์ด พวกการ์ดโอเดนย่าอะไรมาเงี้ย ช่วงนั้นผมก็ไม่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 เล่นแล้วนะ ก็มาเล่นไอ้พวกนี้แทน นะครับ คราวนี้ผมก็เลยเอา มาให้เพื่อนได้ได้ดูกัน มันก็เหลืออยู่เท่านี้ครับ แต่ก่อนมีเยอะมาก นะฮะ <coughs> อ่ะ มาดูกัน มีอะไรบ้างนะฮะ งั้นผมให้ดูตัวที่เป็น <coughs> ไอ้ตัวเนี้ย เขาจะเรียก body นะฮะ body นี่เป็นรถทามิยาที่เป็นรุ่นขับเคลื่อนล้อหน้านะครับ ส่วนนี้เป็นคิมสัน จี เออไม่ใช่สิ อันนี้เป็น Burning Sun ตัวนี้เป็นคิมสัน Burning Sun แล้วจะมี Aero อีกตัวหนึ่ง เป็น body สีฟ้าๆนะฮะ ซึ่งมันน่าจะหายไปละ แล้วก็ตัว ตัวรถเนี่ย มันก็จะมีอะไหล่ของมันนะฮะ หลาย หลายส่วนอยู่นะครับ ซึ่งไอ้ขอบไอ้ที่เป็นสีน้ำเงินเนี่ย ตอนนั้น เราก็เรียกกันว่า ว่าเป ผมว่ามันน่าจะเป็นกันชนนะ กันชนข้าง นะครับ แล้วก็ มันก็จะมี roller เนี่ย roller ตัวเนี้ยที่เป็นเอาไว้ตัว คุมตอนที่ว่ารถ เวลามันวิ่งบนรางอะฮะ มันจะได้เวลามันเข้าโค้งอะมันได้ลื่น นะครับ แล้วก็ มันก็เป็นพวกน็อตอะไรต่างๆ แต่ก่อนมันจะมีพวกเม็ดบัว ซึ่งเวลาใส่ไปเยอะๆเนี่ยมันหนัก นี่ผมก็ น่าจะเป็นตัวที่เอาไว้แข่งประจำแหละ ตัวเนี้ย ก็เลยถอดออกเอาเป็นตัวที่เบาที่สุดเอามาน็อตอะไรมาเงี้ยมาใส่ roller จริงๆมันต้องมีไอ้เนี่ยนะ ต้องมียาง ต้องมียางอยู่ด้านในเอ่อยางแบบอยู่รอบๆ roller เพื่อให้มันมันลื่นเวลาเข้าโค้งนะ แล้วก็ส่วนตัวนี้ เป็นล้อเฟือง ข้างในเนี่ยมันจะมีเฟืองอยู่ข้างในตัวล้อเนี่ยมันจะมีเฟือง แล้วก็โฟมเนี่ยโฟมเนี่ย น่าจะเป็นโฟมที่ซื้อแยกนะมันจะบาง บางคนก็จะเอาไปเหมือนกับไปไปปาดไปไปไปถูกระดาษทรายให้มันบางๆอ่ะ นะ <coughs> ส่วนตัวเนี้ยเขาเรียกไม้ไอติมก็คือเหมือนกับเป็นตัวดาม ดามโครงไอ้ ที่ที่แต่งมาเนี่ยมันจะได้ไม่หัก เพราะส่วนใหญ่แล้วไอ้ตรงปีกตรงเนี้ยมันจะหัก นะฮะ มันจะหักบ่อย ครับ ตัวเนี้ยผมโมเยอะมากเลยมันแทบไม่เหลือเค้าโครงเดิมแล้ว นะครับ เพราะว่าตัว body ผมก็เจาะ เจาะเวลาแบบเสียบใส่ฐานอะไรเงี้ยจะได้ง่าย นะ แล้วก็เจาะไอ้ตรงข้างหน้า ข้างหน้าเนี่ยคือเอาไว้แบบ เอาไว้ฉีดน้ำมันอะเวลาแบบฉีดหล่อลื่นพวกเฟืองอะไรพวกเนี้ยไม่ต้องไม่ต้องถอด body เพราะว่าเวลากติกาตอนที่ ที่แข่งรถเนี่ยเขาจะต้องต้องใส่ body ทุกครั้งเปลือยๆไม่ได้อันนี้มันจะมีกติกาตรงนี้อยู่นะฮะ โอเค ส่วนไอ้ตัวที่เปิดปิดสวิตช์ไฟเนี่ยของผมมันก็น่าจะพังไปแล้วล่ะ ก็เลย ใช้วิธีเหมือนต่อตรง <laughs> ก็คือเหมือนตัดแล้วก็มาต่อตรงก็คือไฟเข้าเลย ตรงนี้นะฮะ อ่ะเรามาดูตัว <coughs> ห้องเครื่องกัน นะฮะ โอเค อุ้ยอ่ะ ตัวห้องเครื่องเนี่ยมันก็จะมี มีเฟืองเกียร์นะฮะ เฟืองเกียร์ตัวนี้มันก็จะมีตัว ลูกปืนอยู่ข้างในด้วย มันจะหล่อลื่นได้นะฮะ มันจะลื่นกว่าที่เป็นไม่ไม่มีลูกปืนข้างใน แล้วก็ตัวชุดขับเคลื่อนจริงก็ไม่มีอะไรมันก็มีตัว เฟืองตัวหนึ่งนะฮะแล้วก็ขับเคลื่อนกับตัวนี้ นะครับ แล้วก็จะเป็นตัวมอเตอร์ อันนี้เป็นมอเตอร์ไม่ใช่พวกมอเตอร์มียี่ห้อนะมันน่าจะเป็น อะไรนะ ของทามิย่าเนี่ยผมก็จำไม่ได้ละ ข้างในมันก็จะมีทุ่น เนี่ยมันก็มีทุ่นอยู่ ทุ่นมอเตอร์ แล้วก็ ตัว ตัวฝาปิด ฝาปิดมันก็ มันก็มีตัวที่เป็นแบบเหมือนขาเงินอะไรเงี้ย มา ทำให้มัน ไฟเข้าได้ดีนะ แล้วก็ใส่กับ ตัวนี้นะฮะ โอเค อ่า อ่า ปุ๊บ นี้เราก็ใส่พวกถ่านเข้าไปนะฮะ ใส่ถ่านแล้วก็เปิดสวิตช์ไฟแล้วก็วิ่ง นะครับ อ่ะ คราวนี้เราก็มาดูกล่อง อันนี้เป็นกล่องของตัวทามิย่านะครับ เนี่ยผมยังมีตัวสติกเกอร์ของมอเตอร์ Top Speed อยู่ นะครับ นะครับ มันเลือนลางมากแล้วมอเตอร์ตัวนี้ครับ ข้างในเนี่ยมันก็จะเป็นพวกอะไหล่ต่างๆนะฮะ อันนี้เป็นกระเปาะมัน นี่เป็นทุ่นมอเตอร์ นะฮะ ซึ่งโดยปกติ ถ้าสายโมเนี่ยเขาจะเอาทุ่นเนี่ยไปโมมอเตอร์นะฮะ ก็พันมอเตอร์ใหม่ ก็จะมีสูตร ถ้าครั้งหน้าถ้าผมมีเวลาเนี่ยเดี๋ยวผมอาจจะ สอนวิธีโมมอเตอร์รถแข่งทามิย่ารถกระป๋องอะไรพวกนี้แหละ มันมันสูตรเดียวกัน นะฮะ เป็นพวกอะไร อันนี้ของบอดี้คิมสัน จะมีชุดเฟืองนะฮะ นี่ชุดน่าจะเป็นตัวเดิมๆมันแหละ อันนี้ก็ล้อเดิมๆนะฮะ ครับ ส่วนในตัวกล่องนี้มันก็เป็นอะไรอะครับ ไม่น่า ไม่ ไม่มีอะไรมาก ก็มีตัว อันนี้เป็น เป็นลูกปืน ของตัว ตัวล้อนะฮะ อันนี้เขาเรียกว่าก้ามปู ตัวนี้ฮะ ก้ามปู เวลาใส่ทำให้รถมันยาวขึ้นแล้วก็ใส่ roller ข้างหลัง มันมี roller ข้างหน้าตรงกลางแล้วก็ roller ตรงก้ามปู นะฮะ ตัวนี้ยังดีอยู่เลย ตัวนี้ยังมีตัวเปิดปิดสวิตช์ นะ นี่เป็นกันชนนะฮะ ดามข้างหน้า ก็เหลืออยู่เท่านี้แหละครับ แล้วก็ที่เหลือว่านี้ก็เป็นพวกอะไหล่ พวกล้อเฟือง ล้ออะไรต่างๆนะฮะ อ่ะ ก้ามปูยังเหลืออยู่ตัวหนึ่ง ตัวนี้เป็น ตัวเฟืองนะฮะ น่าจะเป็นเฟืองที่ติดกับมอเตอร์นะฮะ ชุดเฟืองน่าจะเป็นมอเตอร์ตัวนี้แหละ ตัวเดี๋ยวผมให้ดู ถ้าใส่นะ ตัวนี้ อ่ะ มอเตอร์ตัวนี้ เนี่ยใส่ตรงนี้แหละ เฟืองมัน ครับ <coughs> ก็วันนี้ก็ ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชม ตัว รถทามิย่านะครับ ยุค ยุคปี เก้าสิบ แหละผมว่า เพราะว่าตอนนั้นผมก็น่าจะอายุประมาณสัก สิบกว่าขวบอะ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง เนี่ย เริ่มรู้ เริ่มโตแล้วล่ะ เริ่มรู้เรื่องหน่อย ก็พอมี ตัว ของเล่นชิ้นในความทรงจำอะฮะ ก็ยัง หลงเหลืออยู่นะครับ ก็สวยดีฮะ ครับ ขอบคุณครับที่ติดตามรับชม ครับ สวัสดีครับ